ไอไม่ได้ตุน foreo Bear 2 เครื่องนะทุกคน แต่ตอนเนี้ย foreo Bear เขาออกรุ่น 2 มาแล้วจ้า หน้าตาอาจจะกาสะลองสองปีบสุดๆนะทุกคน แต่ว่าจะบอกว่ารุ่น 2 อ่ะ ฉลาดขึ้นเยอะมาก อย่างแรกเลยนะคะ คือมีกำลังไฟฟ้าสูงขึ้นจากเดิม 50% แต่ก็ไม่ต้องกลัวไฟจะช็อตผิวนะคะ เพราะว่าระบบ anti shock เนี่ยก็ปรับปรุงเหมือนกัน คือเครื่องจะสามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าผิวของเราสามารถรับกระแสไฟฟ้าระดับต่ำได้ที่ประมาณไหน แล้วเครื่องเนี่ยกันน้ำอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยทุกคนใช้แบบสบายใจได้เลย มาถึงส่วนที่ไอชอบที่สุดนะคะ รุ่นเก่าเนี่ยจะได้แค่ปรับระดับความแรงของการสั่นและ micro current ส่วนรุ่น 2 นะ เราสามารถเลือกประเภทของการสั่นได้ 5 แบบนะคะ แล้วก็ชนิดของการปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ถึง 4 แบบเลย ซึ่งแต่ละชนิดนะคะก็จะมีประโยชน์ต่างกัน ในแอปก็จะบอกเลยนะคะว่าแต่ละชนิดเนี่ยดีกับกล้ามเนื้อตรงไหนของใบหน้าและลำคอ ส่วนไอนะคะชอบการสั่นหมวดที่ 4 มากเขาแนะนำให้ใช้กับบริเวณหน้าผากนะ เหมือนเราได้ยกกระชับแล้วก็ผ่อนคลายในตัวด้วย แต่ที่ง่ายเหมือนเดิมเลยก็คือการใช้นะคะ ใช้ร่วมกับเซรั่มของ Foreo ที่จะช่วยนำกระแสไฟฟ้า วันไหนไม่อยากตั้งค่าเองก็เข้าโหมดทรีทมาเลยทุกคนเขามีจัดมาให้แล้ววันละแค่ 2 นาที ไอเองที่เป็น FC ตั้งแต่ Bear1 นะ พอมาลองตัว 2 บอกเลยว่ารู้สึกสนุกกับการดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วไอเพิ่งไปทำหัตถการยกกระชับมาด้วยนะคะ มีน้องแบร์ติดบ้านไว้คืออุ่นใจมาก ว่าเราจะได้keep ความวีความยกนี้เอาไว้อยู่ได้นะคะ ร่างกายเราได้ออกกำลังกายแล้วหน้าเราก็ต้องได้ออกด้วยนะทุกคนวันนี้ก็มารีวิวความแตกต่างให้แล้วนะคะสำหรับน้องหมี2รุ่นนะ
วัน
อยาก keep หน้าวีต้องให้หมีช่วยนะจ๊ะ